ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักและเคารพทุกท่านนะครับผม วันนี้ทุกท่านก็จะได้มาพ้อกับบ่าวบิวพาแซ่บสกลอีกเช่นเคยครับผม วันนี้จะพาทุกท่านมารับประทานไส้กรอกอีสานครับ นี่ แซ่บ ลืมบอก เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา มาเด้อ กินข้าวนำกันข้าวเที่ยง มื้อนี้บ่คิดอยากข้าวครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยแวะซื้อไส้กรอกมากินกลางป่ากลางดง มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ไส้กรอกอีสาน แซ่บๆ โอ้ แซ่บพอดีได้นะ แซ่บ แซ่บเหมือนกัน สอง แกมกับผัก ผักกับลูกโดด มาเด้อ กินข้าวนำกัน เจ้าที่เจ้าทาง แต่งให้เพิ่นกินข้าวนำครับ ลูกโดด มาต่อครับพ่อแม่พี่น้อง เสียงนก เสียงหนู เสียงบรรยากาศกลางป่าครับ อยู่กับธรรมชาติ ลืม มีขิงนำพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ครับ กัดพริกขี้หนูเข้าไปครับ <laughs> มาเด้อกินข้าวครับผม <laughs> มาอยู่กลางป่าก็มีคนผ่านเข้ามาอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สงสัยเขาเจ้ามาเก็บเห็ดกับดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวกำลังออกในยามนี้ก็ได้ ขาลาวมักน้ำจิ้มบ่ออกหวานๆ จังหน่อย แซ่บ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เดินทางต่อก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง